ลงไปหนึ่งเส้นกวน
ครับ
นี่ก็ห่างใหม่
ครับ
คือเป็นทรงนี้เขาเรียกว่า
ครับ
อันตรงกลางๆนั่น ฟากหากไม้ลงไปนั่นเป็นบ่ออยู่ก่อนนะบ่อน้ำ
ครับ
อันบางปีนี่ก็ น้ำหมด อันห้าคำชะโนดกับไปปิดอันนั้น สร้างคำชะโนดไว้
ครับ
มันมองบ่อนี่ก็ พระเจ้าโยนตะกอนน้ำใสนี่โยนตะกลางลงไปก็เห็นพ่อว่าอยู่ ที่แท้มันข้างอยู่หากไม้
ครับ ครับ
ต้นคำชะโนด คำชะโนดย่านไม่อัน ตะโนดสโนดแปลว่าน่าต้นตาล
ครับ
ต้นตาลน้อย ตะโนด คันภาษาเพชรบุรีว่า น้ำตาลตะโนดแล้วมันว่า
ครับ
ไปหา หน้ากับว่ามี เพิ่นไปอยู่ใส่ผู้ย่านคอยเห็น
<laughs> เป็นบายูอะปู่
บอเป็นโลกวิญญาณอีกต่างหาก
ครับ
เป็นโลกของวิญญาณ โลกทิพย์
ครับ
แต่ว่าซื้อเพิ่นได้หนังสือไว้ว่าหน้าโคหน้าข้าหน้าขี้
ครับ
หน้าคะโปตโกหน้าคะโปติกาหน้าคะปจาโลว่า
ครับ
โอ้ แปลว่าเกาะนี่ มีวิญญาณหน้า อยู่พนะ
ครับ
เกาะอัน หากคำชะโนดคนนี้มีวิญญาณนาคอยู่
ครับ
อันบางปีนี่ มาธิดาโตโผ ตนบ้องอันมองอันบ่อนี่ไหม
ครับ
ร้อนร้อนร้อนแบบโตนหึ่มลงไปแบบมิดเองเอง
<laughs> บักสีดาฮ้อนเนาะปู่
อันได้ซี่ศพเรามาศพมาธิดาลงไปนี่
ครับ
โตนลงไปแล้วหากไม่กอดไปเลย
ครับ
เลยขึ้นมาว่าได้
เออ
แปลว่าเป็นโรคทิพย์อีกต่างหากนะ
ครับ
โอ้เป็นสั่นรู้
ครับผม
พ่อไปสำรวจแล้วพ่อเห็นนั่น โตคนโตนั่นโตนี่มิตรหักไม่
ครับ
กับไม่มีท่านหน่อยๆเท่านี้ละอายุวันโนสุโขปรัง
สาธุ